สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับพี่แหลมมีคือเก่าจ้า เพิ่มเติมก็คือมีหัวเห็นทั้งข้างพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้พี่แหลมมีสิมาเปิดราคาควายให้กับแม
แม่น้อย
่น้อยจ้าแม่น้อยพ่อหยุยจ้าพี่น้องจ้าตัวนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็จะเป็นควาย จักปีจ้า
3 ปีจ้ะ
ควาย3 ปีจ้าตัวนี้ท้องไปจ้า
ท้องแล้วจ้ะ
ท้องแล้วเนาะจ้าเนาะ ท้องจากเดือนแล้วจ้า
3 เดือนกว่าวันที่ 10กับ4 เดือนจ้ะนะ
ควายตัวนี้ซื้อหยังก่อนแม่
แม่ใบปอ
แม่ใบปอนะแม่เนาะจ้าแม่ใบปอนี่ก็คือเราทับแล้วเด้อพี่น้องเด้อผสมเรียบร้อยแล้วจ้าผ่านรอบเรียบร้อยแล้วก็คือเราผสมกับ
จ้ะ เริ่มจ้ะ
เจ้าเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อจ้าทับตั้งแต่วันที่10 สิงหาคม 2564จ้าตอนนี้ก็คือผ่านรอบเรียบร้อยแล้วจ้ากำหนดคลอดก็คือว่า18 มิถุนายน 2565จ้าพี่น้องแม่ควายตัวนี้ก็คือแบบว่าสีดำดี
จ้ะ
จ้าสีดำดีความสูงก็คือ
135จ้ะ
135 เซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อจ้ะผิวดีเนาะผิวสีดำดีจ้ะพี่น้องเขาก็งามดีอยู่
จ้ะ
เป็นควายแม่สาวบ่
เป็น
ควายแม่สาวจ้ะ
ท้องเท่าใดจ้ะเนี่ย
ท้องแรกจ้ะ
ท้องแรกโอ้เป็นควายแม่สาวท้องแรกเนาะจ้ะเนาะประมาณจากปีแล้วจ้ะเนี่ย
3 ปี
3 ปี
จ้ะ
จ้ะ เรามีขาถกขาถอนบ่แม่
บ่จ้ะ
จ้ะ ตัวนี้ก็คืออยู่กับแม่มาแต่ใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ มาที่นี่ก็จะได้ไปตัดอ้อยตัดไหลแล้ว
จ้ะ
ก็เลยสิขายออกจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> ตัวนี้เนาะความสูงก็คือ135 เซนติเมตรจ้า
จ้ะ
กับพื้นดีจ้ะพี่น้อง หนังก็หนาดีอยู่
หน้าเขาเป็นไง หน้าเขาเป็น
หน้าเขาก็สวยอยู่พี่น้องนี่นะจ้ะ เราสิเป็นควายที่เชื่องดีอยู่จ้ะเชื่องดีอยู่ หนังหนา ผิวสีดำจ้ะอัตลักษณ์ก็คือมีแบงกระบี่จับตาจ้ะ แต่ว่าแก้มนี่มีอยู่จุดหนึ่งจ้ะ มีอยู่จุดหนึ่งปากเราก็จะเป็นสีขาว จ้ะปากจะเป็นสีขาวดีอยู่จ้ะ แต่ว่าอ่องคอนี่จะเป็นอ่องเป็นคออ่องเดียวจ้ะ บ่มีสามอ่องจ้ะ นะพี่น้องกับพื้นก็ดีอยู่จ้ะ
จ้ะ
เอิกบักเผากับพอประมาณจ้ะบ่ถือว่าน้อยก็บ่ถือว่าใหญ่ท้องก็บ่ถือว่าน้อยแล้วก็บ่ถือว่าใหญ่จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็คือเราท้องอยู่จ้ะ
แล้วมีเบิ่งยางเบิ่งก้นให้นะ
ย่างเบิ่งก้นเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งทั้งข้างของเราทั้งข้างของเรานี่ก็จะสมส่วนพอดีจ้ะพี่น้อง นี่พระวัดเห็นบ่เห็นก้นแล้วบ่ นี่นะจ้ะผู้หางกะยาวเกินเอกน่องไปจ้ะพี่น้อง ผู้หางยาวดีจ้า หางปิดก้นดี หน้าเขาสวยจ้ะปากใหญ่กินหญ้าเก่งจ้ะนี่ จมูกก็คือชุ่มชื่นดีจ้ะ สุขภาพดี จ้ะในตาก็คือแบบว่าบ่ดูร้ายจ้ะในตาดี จ้ะ
ของคุณคืออยู่ดีแท้
เป็นควายสวย <laughs> เป็นคนสวยควายสวยจ้ะ มื้อนี้เราสวยเป็นพิเศษจ้ะมื้อนี้ นี่ ผิวของเราก็สีดำขนของเราก็สีดำออกแกม สีแบบมะฮอกกานีนิดนึงจ้ะถ้าเป็นภาษาแบบว่าอังกฤษก็ว่าสีมะฮอกกานีเนาะถ้าเป็นพื้นบ้านเขาก็จะบอกว่าสีดำออกน้ำตาลสิแม่พระวัดจ้ะ
หางยาวบ่
หางยาวดีอยู่จ้ะนี่ถ้าเรายืนเนี่ยก็งามดีอยู่จ้ะ เป็นแม่สาวท้องแรกฮะ
เบิ่งเพศไป เบิ่งเพศไป
เบิ่งเพศแล้วจ้ะเพศดีอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าจะให้ลูกดีอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เวลาเรายืนเนี่ยก็คือจะยืนแบบนิ่งมันสิแม่จ้ะเพราะว่าผูกไว้ <laughs>
พี่น้อง
พี่น้องจ้าเบิ่งคักๆเด้อจ้านี่ นี่เราแยกซ้ายแยกขวาให้เบิ่งแล้วจ้านี่ นี่แยกซ้ายแยกขวาสั่งได้จ้านี่สั่งได้ แยกซ้ายแล้วก็แยกขวาว่างั้นน่ะบอกได้แบบ ว่าบอกอย่างล็อกเฮ็ดจังซี่นะ
ย่างอ้อมดู
<laughs> อีหล่ะยังอ้อมนะลูกยังอ้อมวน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 จับวนให้เบิ่งจ้านี่ นี่สวยสวยลูกสวย นี่ทั้งคางอันนี้ก็คือคางก้นจ้ะ คางก้นกับก้นสวยท้ายสวยจ้ะ นี่ ท่ายางก็คือสวยจ้ะ เอาอีแม่จ้ะ เมื่อเฮาเบิ่งกันแล้วเนาะบัดนี้อีแม่สิเปิดราคาหลายปานใดจ้ะนี่
ที่ว่า12จ้ะ
เปิดราคาอยู่ที่
120,000จ้ะ
120,000จ้ะพี่น้องราคานี่ก็คือแบบว่าบ่ได้เว้าคำนึงคำเดียวเป็นราคาเพื่อพี่น้องเขาอยากต่อจังซี่แม่จ้ะราคา
ราคาต่อรองกันได้จ้ะ
สามารถต่อรองราคากันได้จ้ะกลับมาเว้ากับอีเมลเราได้หรือว่าโทรมาก็ได้จ้าโทรมาเบอร์ใดก็จ้า
084
084
896
896
8061
8061จ้ะ
จ้ะ
เบอร์ของ
แม่น้อย
แม่น้อยได้จ้าเด้อมาคุ้มน้อยมาหาแม่น้อย
จ้ะ
กับแม่แววก็อยู่หม่องเดียวกัน
อยู่หม้องเดียวกันนี่แหละจ้ะ
จ้ะ จ้ะอยู่หม่องเดียวกันนะพี่น้องเด้อแม่อย่ามาอย่ามาอย่ามาจ้ะ <laughs> นี่ละจ้าถ้าอยากมาก็คือแบบว่าโทรมาหาแม่เราได้เลยตามเบอร์โทรที่ให้ว่างหันน่ะเบอร์หยังก็แม่
จ้ะ 084
084
896
896
8061
061จ้ะพี่น้องอีแม่แล้วก็คือมีความจำเป็นที่จะขายควายเพราะว่า อีก 3-4 มื้อนี่เพิ่นสิลงตัดอ้อยแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีเวลาเลี้ยงควายมีเวลาพุ่นละเข้าป่าอ้อยจ้ะ
จ้ะ
จ้ะแล้วควายตัวนี้น่ะเพิ่นทับไว้ก็คือว่าทับเจ้าเบิ้มพันล้านไว้จ้ะทับตั้งแต่10สิงหาคม2564จะคลอดปีหน้าก็คือกำหนดคลอด18มิถุนายน2565จ้ะพี่น้อง
จ้ะ
ทับไว้แล้วเรียบร้อยเป็นของเสี่ยเบิ้มพันล้านจ้ะนี่ล่ะตัวนี้งามพี่น้องงามบ่แบบว่างามแบบว่าเวลาออกมานี่ลูกควายนี่งามจ้ะพี่น้อง อาจ้าพี่น้องวันนี้พี่แล้วมีกับพาพี่น้องมาเปิดราคาควายเนาะจ้าเนาะเป็นไดนะจ้า งามแน่บอฮักแน่บอจ้าพี่น้องถ้ามักถ้าฮักก็สามารถโทรมาหาคุณแม่เราได้เด้อจ้าเด้อก็สามารถต่อรองราคากันได้จ้าเอามื้อนี้เขาต้องลาไปก่อนจ้ามื้อใหม่มื้อหน้ามาพ้อกับเฮาอีสานรีวิวก็กับพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โชคหมานเด้อจ้า
จ้าโชคๆมันๆ
เขาสวยตัวนี้เขาสวยจ้ะเขางาม